เรียกได้ว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการสตรีมเมอร์หรือว่านักกีฬาอีสปอร์ตหลายๆ คนที่ใช้งานเลยสำหรับแบรนด์นี้นะครับผมมากับแบรนด์อะไรสำหรับวันนี้นั่นก็คือแบรนด์ Razer นะครับผมเป็นคีย์บอร์ด 65% นะครับนั่นก็คือ 65% นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ที่ผมนำมารีวิวคือตัวไหนนะครับนั่นก็คือเจ้า Black Widow V3 Mini Hyperspeed นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเจาะรายละเอียดเริ่มตั้งแต่ตัวกล่องเข้าไปด้านในแล้วก็ข้อมูลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัว driver ในการใช้งานของเขานะครับว่าลักษณะการใช้งานเป็นยังไงบ้าง ที่ต้องพูดถึงเลยอย่างแรกนั่นก็คือตัวกล่องผมบอกเลยว่า Razer ทำมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเป็นสีเขียวตัดดำตามสไตล์ของเขานะครับด้านหน้าบอกรายละเอียดอะไรบ้างนะครับผมจะอธิบายให้ฟังเริ่มตั้งแต่ตัวกล่องด้านหน้าแบบชัดๆนะครับจุดแรกที่เขาบอกแบบชัดเจนเลยตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ 65% นะครับนั่นก็คือแบบ 65% นั่นเองนะครับการใช้งานตัวนี้เป็นรูปแบบ High Speed Wireless Technology นะครับที่เขานำมาใส่ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ซึ่งมีระบบบลูทูธ wireless และการใช้สายรองรับได้ 3 รูปแบบในการใช้งานด้วยกัน ซึ่งต่อมาขาดไม่ได้เลยคือตัวสวิตช์นะครับตัวนี้เป็น Razer Yellow Switch เป็นแบบ Linear นะครับก็คือเป็นแบบ Silent ที่เขานำมาใส่กับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะให้อรรถรสในการส่งสัญญาณได้ไวมากๆ แล้วก็มีการกดที่นุ่มมากๆ เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดตรงนั้นกันว่าตัวสวิตช์เป็นยังไง และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับด้านหลังตัวนี้เขาจะบอกรายละเอียดนะครับว่าการควบคุมสามารถควบคุมในส่วนของโปรแกรม Chroma RGB ได้ด้วยนะครับในส่วนของการควบคุมไฟ RGB สำหรับตัวสเปคนะครับผมจะอธิบายให้ฟังว่าการใช้งานสเปคของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับน้ำหนักผมย้ำเลยนะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 718 กรัมนะครับแล้วขนาดของเขาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับความกว้างคูณยาวต่างๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ 318.5 คูณ 133 คูณ 40.5 วัดเป็นมิลลิเมตร ตัวคีย์บอร์ดเป็นรูปแบบ 65% นะครับ การส่งสัญญาณตัวนี้ wireless ใช้รูปแบบ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และการใช้สายตัวนี้จะเป็นรูปแบบสาย Type A to Type C cable นะครับ ก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่เข้าตัวคีย์บอร์ดได้ การใช้งานสามารถใช้งานได้ 200 ชั่วโมงเลยทีเดียวสำหรับการใช้งานชาร์จแบตเตอรี่เต็มๆเลย 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้ใช้งาน Bluetooth 5.0 Connect เลยนะครับ ถือว่าเป็น Bluetooth ที่ใหม่ที่สุด ระบบ System ที่เขารองรับตัวนี้สามารถใช้งานได้กับ Windows นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้งานซอฟต์แวร์ได้นะครับ ในส่วนของโปรแกรม Razer Synapse ไม่ว่าจะเป็นตัว Chroma RGB หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันการควบคุมตัวคีย์บอร์ดก็สามารถควบคุมผ่านโปรแกรมตรงนี้ได้นะฮะ เมื่อแกะเข้ามาในตัวกล่องผมบอกเลยว่าไม่มีอะไรติติงทั้งสิ้นนะครับ มีอุปกรณ์มาให้ที่แบบชัดเจนมากๆ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆ บวกกับตัวนี้จะมีซองสำหรับการใส่คู่มือการใช้งานใบ ต้อนรับ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เขามีมาให้ อย่าลืมเปิดอ่านคู่มือการใช้งานกันด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะมีความละเอียดระดับหนึ่งในการใช้งานเลย ถ้าเกิดงงอะไรสามารถเปิดคู่มือการใช้งานเพื่อดูข้อมูลได้อีกด้วยนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้คือ accessory สำหรับสายตัวนี้ที่เขามีมาให้จะเป็นสาย Type A to Type C นะครับ เพื่อใช้งานตัวคีย์บอร์ดเข้ากับตัว PC นั่นเอง เพื่อจะใช้งานในการชาร์จแบตเตอรี่ หรือว่าใช้งานรูปแบบสายได้นั่นเองนะครับ ข้อมูลมันจะยังแน่นไม่พอนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้เจาะรายละเอียดตัวคีย์บอร์ดว่าคีย์บอร์ดมีความละเอียดยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันสรีระหน้าตาลักษณะเป็นยังไงลองไปเจาะรายละเอียดกันดูนะครับ เรียกได้ว่าเป็นคีย์บอร์ดที่มีฟังก์ชันแบบจัดเต็มนะครับ เป็นสรีระที่ค่อนข้างที่จะเล็กลงมากๆนะครับ จากตัวเดิมๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลักษณะของเขาจะอยู่ที่ 65% เท่านั้นเองสำหรับใครที่หาคีย์บอร์ดเล็กๆ และฟังก์ชันจัดเต็มตัวนี้นะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะฮะ ดูจากหน้าตาแล้วนะครับ ให้ความเป็น gaming อยู่แล้วสำหรับ Razer ไม่ต้องห่วงสำหรับเรื่องนี้ การออกแบบนะครับสำหรับตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง 3 ฟังก์ชันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันบลูทูธฟังก์ชันปกติ และฟังก์ชันแบบ wireless ก็คือ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ในการส่งสัญญาณนะครับ จะอยู่ส่วนของด้านหน้า ในการควบคุมตรงนี้นะครับ เราจะต้องปัดปุ่มไปนะครับ ด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งก็มีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ เอาไว้ตรงกลางก็จะเป็นการใช้สายนะครับ ไปฝั่งขวาก็เป็นบลูทูธ แล้วไปฝั่งซ้ายก็จะเป็นรูปแบบการใช้งานแบบ wireless แล้วจะมีช่องสำหรับการเสียบสายนะครับสำหรับใครที่จะใช้งานกับการใช้งาน PC ตัวนี้อย่าลืมเสียบสายเพื่อเอาไปเชื่อมต่อด้วยไม่งั้นจะไม่สามารถใช้งานได้ และด้านบนนะครับเมื่อเปิดไฟขึ้นมาผมบอกเลยว่าโลโก้สวยมากๆ บวกกับ keycap ตัวนี้เป็นรูปแบบ keycap สากลนะฮะสามารถส่องผ่านทุกตัวอักษรและตัวสกรีนตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบของฟังก์ชัน เดี๋ยวเราค่อยไปเจาะรายละเอียดตัวฟังก์ชันกันว่าเป็นยังไง รายละเอียดด้านหลังจะมีนะครับสำหรับช่องการเก็บ receiver ได้ด้วยนะฮะใครที่กลัวว่าจะหายตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้สามารถดึงออกมาแล้วก็เก็บตัว receiver เข้าไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าเก็บใช้งานตัวนี้สามารถเก็บได้ แล้วการปรับระดับเป็นยังไงนะครับการปรับระดับตัวนี้สามารถปรับระดับได้ 2 ระดับด้วยกันใครอยากใช้งานระดับแบบไหน สามารถเลือกได้แล้วพอตั้งดูก็ดูสรีระว่าสามารถใช้งานได้เข้ากับมือเราหรือเปล่านะฮะต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตัววัสดุนะครับวัสดุตัวนี้จะเป็นพลาสติกบวกกับตัว metal panel น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 718 กรัมนะครับเพราะอะไรน้ำหนักถึงอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับน้ำหนักที่มันเป็นประมาณนี้เพราะว่าจะมี metal panel มาผสมทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้น แล้วก็ให้ความแข็งแรงทนทานนะครับนี่คือจุดเด่นของเขา ต่อมาตัวสายนะครับสายที่เขามีมาให้ตัวนี้จะเป็นสาย USB Type A to Type C นะครับเป็นสายแบบสายถัก การส่งสัญญาณตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยส่งสัญญาณดีแน่นอน แล้วถ้าใครอยากจะส่งสัญญาณเป็นรูปแบบบลูทูธหรือ wireless ก็สามารถส่งได้เช่นเดียวกันก็เลือกเอาว่าจะใช้โหมดไหน แล้วรูปแบบสวิตช์ของเขาเป็นยังไงนะครับตัวนี้เป็น Razer Yellow Switch นะครับเป็นสวิตช์ของทาง Razer เองที่นำมาใส่ ซึ่งลักษณะของตัวสวิตช์เนี่ยเป็นแบบ Linear and Silent นะครับเสียงไม่ได้ดังมากแต่จุดเด่นคือการส่งสัญญาณตัวนี้ไวมากๆ ถ้าพูดแล้วมันอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ ถ้าเราไม่ได้ฟังเสียงของตัวสวิตช์ว่าลักษณะของเสียงมันจะถูกใจเราไหมนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันว่าลักษณะของเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อผมได้ลองสัมผัสดูนะครับสำหรับตัว Linear นะครับ Yellow Switch ของทาง Razer เนี่ยนะฮะถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมได้สัมผัสดูแล้วใครที่ชอบคีย์บอร์ดแบบจังหวะเดียว ที่เป็นรูปแบบของ Linear and Silent แบบที่ผมได้สัมผัสไปเนี่ยนะครับน่าจะตอบโจทย์มากๆเลยสัมผัสดีมากๆนะครับใครที่ไม่ชอบแบบ clicky ที่เป็นเสียงดังๆชอบคีย์บอร์ดแบบเบาๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดตัวฟังก์ชันแล้วก็ตัวไฟกันต่อแล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับว่าลักษณะของเขาจัดเต็มได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่านะฮะต่อมาเรามาคุยถึงในส่วนของฟังก์ชันนะครับรูปแบบฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยนะครับตัวสกรีนจะอยู่แถบด้านล่างนะครับต้องสังเกตดีๆวิธีการกดนะครับเพราะว่าตัวคีย์บอร์ดจะเป็นรูปแบบ 65% นะครับก็คือ 65% มันก็เลยต้องสกรีนไว้ด้านล่างนะครับไม่งั้นขนาดมันก็จะไปปะปนกับตัวอักษรนะฮะรูปแบบการกดฟังก์ชันต่างๆนะครับสามารถควบคุมได้ตั้งแต่ F1 ถึง F12 ไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเพิ่มเสียงอะไรต่างๆ สามารถควบคุมได้ตรงนี้ แล้วตัวนี้นะครับมีปุ่มในการกด Sleep Mode ให้ด้วยนะครับจะเป็นรูปพระจันทร์เล็กๆอยู่นะครับก็ลองสังเกตกันดูนะครับต่อมาคือการกด Macro Record นะครับโดยกดที่ปุ่ม Y และการกด Game Mode ที่ปุ่ม U 2 โหมดนี้นะครับจะใช้สำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย macro ก็สามารถ Record ได้นะครับซึ่งโปรไฟล์มีให้ถึง 4 โปรไฟล์ด้วยกันอยู่ฝั่งขวาตัวนี้นะครับในการ Record และปุ่ม Game Mode ในการกดตัวนี้นะครับจะเป็นการ Cancel ไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่ม Start หรือว่า Alternate F4 ปุ่มอะไรก็ตามที่มันรบกวนเวลาเราเล่นเกมนั่นแหละนะครับสามารถกดตรงนี้ได้กดฟังก์ชันก่อนด้วยนะครับในการใช้งานก็จะมีไฟขึ้นมาส่งสัญญาณให้ และที่สำคัญยังมีปุ่มแยกมัลติมีเดียในการกดอีกนะครับด้านล่างก็จะมีแถบในการลดเสียงเพิ่มเสียงกด play กด pause backward forward หรือว่าจะเป็นปุ่มของ print screen หรือว่า scroll lock ก็จะอยู่ส่วนของด้านบนนะครับ OP กลุ่มนั้นนะครับในการดูก็สังเกตดูได้นะครับจะมีการสกรีนเข้ามาชัดเจนมากๆในการกดตรงนี้ ทีนี้เรามาต่อในส่วนของโหมดไฟกันบ้างนะครับในการควบคุมไฟตัวนี้สามารถควบคุมได้ทั้งหมด 7 โหมดที่เป็นโปรไฟล์ด้วยกัน คือปุ่มเลข 1 ถึงเลข 7 ในการควบคุมตัวนี้นะครับเราจะควบคุมยังไงกดฟังก์ชัน Control บวก1นะครับแล้วก็บวก2บวก3บวก4แล้วแต่ว่าเราจะใช้โปรไฟล์ไหน แต่อย่าลืมกดฟังก์ชันบวก Control แล้วก็เลือกตัวเลขนะครับนี่คือวิธีการเลือกโหมดไฟ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับในการควบคุมโหมดไฟตัวนี้เราสามารถไปควบคุมในตัวโปรแกรมได้อีกด้วย ถือว่าครบมากๆนะครับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เขาระบุชัดเจนนะครับว่าการเชื่อมต่อบลูทูธสามารถเชื่อมต่อได้ถึง 3 ตัวในเวลาเดียวกันนะครับ เราสามารถเชื่อมต่อยังไงวิธีการกดเนี่ยเขาจะระบุบอกชัดเจนโดยการกดที่ฟังก์ชัน Alternate แล้วเลือกเลข1ถึง3นะครับเมื่อเลือกแล้วจะมีไฟสัญญาณขึ้นมาบอกว่าตอนนี้เราใช้ฟังก์ชันของโปรไฟล์ไหนอยู่ ซึ่งตัวไฟจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นไฟกระพริบที่สำคัญตัวนี้สามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้สมมุติผมอยากจะต่อก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดฟังก์ชัน Alternate สมมุติเลือกไปที่โปรไฟล์ที่ 1 เมื่อเลือกแล้วเนี่ยนะครับในโทรศัพท์ก็จะขึ้นสัญญาณมาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะขึ้นชื่อเลยว่า Blackwidow ในการกดแล้วก็เลือกลงไปแล้วเราก็จะสามารถกดพิมพ์ได้แบบปกติเลย ใครที่อยากจะพกไปใช้งานนอกสถานที่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ผมบอกเลยนะฮะข้อมูลครบขนาดนี้นะครับถือว่า full สุดๆเลยผมอธิบายนะครับน่าจะเป็นคีย์บอร์ดอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ถ้าใครกำลังดูอยู่แล้วรู้สึกประทับใจสั่งซื้อได้นะฮะต่อมาเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดตัวโปรแกรมกันดีกว่านะครับว่าจะทำให้ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจัดเต็มได้แบบเต็มประสิทธิภาพได้มากขึ้นขนาดไหนลองไปชมกันนะครับเรามาอยู่ในส่วนของการเซตค่าแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าตัวโปรแกรมนะครับสำหรับ Razer Synapse ตัวนี้สามารถไปโหลดได้ในเว็บไซต์ของ Razer เลยนะครับเมื่อโหลดมาก็สามารถใช้งานได้แบบเต็มที่เลย การใช้งานทำยังไงนะครับเมื่อโหลดโปรแกรมมานะครับเสียบอุปกรณ์เข้าสมมุติว่าเราเสียบ receiver เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์แล้วนะครับก็จะมีตัวอุปกรณ์เด้งขึ้นมาเราก็คลิกเข้าไป1ทีนะครับเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับหน้าตาตัวโปรแกรมเนี่ยจะสามารถจัดการได้ 3 หมวดด้วยกันใหญ่ๆนะครับก็คือการตั้งค่า Custom Key การตั้งค่า Lighting และการตั้งค่า Power ด้านบนตรงนี้แล้วแต่ว่าทุกคนจะตั้งค่าแบบไหนอันนี้แล้วแต่เลยนะครับในส่วนแรกกันก่อนนะครับในการ map ตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับตัวปุ่มเนี่ยจะสามารถสร้างโปรไฟล์ on board ได้เยอะมากๆ ผมยกตัวอย่างนะครับบางคนอยากจะ map ปุ่มเลข1เอาไปเป็นปุ่มเกี่ยวกับมัลติมีเดียหรืออยากจะปรับปุ่มเลข 2 อะไรประมาณนี้แล้วสามารถตั้งค่าในรูปแบบของ Hypershift ได้อีกนะครับ เวลาเราจะตั้งค่า Hypershift เนี่ยจะเป็นการตั้งค่ามาโครซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อในการตั้งค่าตรงนี้เราจะได้เปรียบคู่ต่อสู้มากๆ เวลาเรากดตั้งค่าตรงนี้แล้วเอาไปใช้งานในการใช้งานในตัวเกมนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ ใครอยากจะ map แบบไหนลองได้เต็มที่ผมบอกเลยว่าได้ละเอียดมากๆนะครับ แทบจะทุกปุ่มเลยทีเดียวสำหรับตรงนี้ ต่อมาจะเป็นค่า Lighting ในการปรับนะครับ ตัวนี้จะสามารถตั้งค่า Brightness ได้ นั่นก็คือค่าความสว่างนะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับจะมีระบบของ Chroma RGB ในการควบคุมไฟ RGB ได้ เป็นการเซตค่าแบบละเอียดเลย ซึ่งไฟสวยมากๆ ผมย้ำกับทุกคนเลยนะครับ ปรับได้ละเอียดมากๆ ตรงนี้เป็นงานศิลปะ ก็จัดการงานศิลปะของตัวเองได้แบบเต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับ ก็ลองปรับกันดู ต่อมาส่วนสุดท้ายนะครับ ตรงนี้จะเป็น power ในการปรับนะครับ การปรับ power ตัวนี้จะเป็นการ save นะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ นั่นก็คือเจ้า Blackwidow นะครับ V3 Mini Hyperspeed เราสามารถตั้งค่าตัวนี้ได้นะฮะ โดยการเซตนะครับ เซตเป็นนาทีสมมุติว่าเราอยากจะให้มันเป็นโหมดของการ sleep ภายในกี่นาที หรืออยากจะให้มันเป็นโหมด saving battery เนี่ยนะครับ สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าอยากจะเปิดค้าง 15 นาทีค่อยเป็นระบบ save นะครับ ซึ่งต่ำสุดอยู่ที่ 15 นาที แต่สูงสุดอยู่ที่ 60 นาที แนะนำว่าเอาไว้สักประมาณกลางๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนว่าใช้งานแบบไหนนะฮะ นี่คือการใช้งานเบื้องต้น ผมย้ำว่าเบื้องต้นจริงๆ มันมีรายละเอียดลึกๆมากกว่านี้อีกนะครับ ลองไปปรับแล้วลองไปเล่นกันดูนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ยเป็นรูปแบบไหนได้บ้างสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ ถ้าใครที่ได้ไปนะครับ นี่คือเบื้องต้นถือว่าคุ้มมากๆ แล้วเอามาจัดกับตัวโปรแกรมถือว่าคุ้มมากกว่าเดิมอีกนะครับ ลองไปปรับกันดูนะครับ ข้อมูลจัดเต็มให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุหน้าตาดีไซน์ ข้อมูลเกี่ยวกับไฟข้อมูลฟังก์ชัน ถือว่าครบจบในตัวเดียวจริงๆสำหรับคีย์บอร์ด Razer BlackWidow V3 Mini Hyperspeed นะฮะ มีระบบ Hyperspeed ที่สามารถใช้งานในตัวของฟังก์ชันมาโครได้อีกด้วย ถือว่าครบเลยนะครับ สั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่าง ช่องทางการติดต่อก็อยู่ด้านล่างเช่นเดียวกัน ผมแปะทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สั่งซื้อเข้ามากันเยอะๆ และอย่าลืมสุดท้ายนะครับ กด subscribe ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ